แมกนีเซียม โอ้ย ต้องเอาอันนี้ไว้บน อย่างเงี้ยนะ มันก็กลายเป็น ซิลเวอร์คลอไรด์กับ แมกนีเซียม ไนเตรตอย่างเงี้ยครับ นึกออกไหม แล้วนี้ก็ตกตะกอนออกมา นี่คือหลักการเขียนสลับที่ประมาณนี้นะ คล้ายๆแทนที่เนาะแต่สลับสองทีนะ ถัดมาเป็นสมการเผาไหม้หลักการของสมการเผาไหม้ก็คือ ยกตัวอย่างก็คือมีธาตุอะไรก็ตามที่รวมตัวกันอยู่เป็นสารประกอบมันจะแยกออกจากกันและไปจับกับออกซิเจนทั้งทั้งหมด มันจะไม่จับกันเองแล้วมันจะจับกับออกซิเจนครับ ออกซิเจนเข้าไปจับอย่างเงี้ยปุ๊บ เนี่ยแล้วก็ดึงออกมาเป็นน้ำ ส่วนคาร์บอนก็จะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ และตัวอย่างสมการนี้ก็คือมีเทนไงครับ ซี เอช สี่ บวกสองออกซิเจนได้ สองคาร์บอนไดออกไซด์บวก สองน้ำเอ้ยได้หนึ่งคาร์บอนไดออกไซด์บวกสองน้ำ นะประมาณนี้นะ นี่คือหลักการของสมการเผาไหม้นะครับส่วนวิธีดุลบอกไปแล้วเนาะตรงนี้เป็น x บวกด้วย y ส่วนสี่ y ส่วนสี่ ตรงนี้ก็เป็น x ตรงนี้ก็ y ส่วนสองถูกไหมครับหลักการดุลจำได้นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถัดมาครับอันสุดท้ายสมการการสะเทินเนี่ยมันมักจะเป็นกรดบวกเบสถูกไหมครับ ได้เกลือเราจะท่องกันว่ากรดบวกเบสได้เกลือบวก น้ำถูกไหมแต่จริงๆแล้วเราไม่เราอย่าท่องอย่างนั้นนะมันได้เกลือครับส่วนน้ำเนี่ยมีหรือไม่มีก็แล้วแต่กรณีนะมาดูตัวอย่างกัน ยกตัวอย่างเช่น เอช ซี แอล บวก เอ็น เอ โอ เอช อย่างเงี้ยโอ้โหเบสิกมากเลยได้เกลือชื่อ โซเดียมคลอไรด์บวกน้ำถูกไหมครับ เนาะเรามาดูสมการที่ไม่เกิดน้ำบ้าง เช่น H อะไรดีกรดไนตริกก็ได้ บวกกับ แอมโมเนียอย่างเงี้ยก๊าซแอมโมเนียเกิดเป็นเกลือชื่อว่าแอมโมเนียมอะไรครับ แอมโมเนียมไนเตรตน้ำไม่เกิดเห็นไหม เพราะว่าอะไร สังเกตสองอย่างนี้มีอะไรมีอะไรต่างกันนะถึงไม่เกิด วิธีสังเกตสังเกตที่เบสครับถ้าเบสปรากฏ โอ เอช จะเกิดน้ำนะแต่ถ้าเบสไม่ปรากฏว่ามี โอ เอช จะไม่เกิดน้ำ นะครับเนี่ยวิธีดูคือ กรดบวกเบสต้องได้เกลือเสมอแต่อาจจะมีน้ำหรือไม่มีน้ำก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วสมการของกรดบวกเบสเป็นสมการคายความร้อนเสมอนะและสะเทินเนี่ยคายความร้อนเสมอ โอเค งั้นเรากลับมาที่เนื้อหา หน้าที่แล้วครับที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ย หน้ายี่สิบเจ็ดเนี่ยครับที่เรียนไป สมการตรงนี้ครับสิบ ยี่สิบสมการเนี้ยดูอาจจะไม่ยากแต่ว่าเวลาเธอทำโจทย์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราเขียนสมการไม่ได้ก็ให้เปิดกลับมาดูสองหน้านี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดดูเป็นแนวทางเธออาจจะเขียนสมการในข้อนั้นได้ ให้เราระบุครับว่าข้อไหนเป็นอะไรบ้างนะลองดูมาดูระบุพร้อมกันข้อหนึ่งเป็นสมการ สลายตัวข้อสอง สลายตัวข้อสาม ข้อสามก็ถือว่าสลายตัวเหมือนกันนะเพราะมันแยกออกเป็นสองข้อสี่ก็ สลายข้อห้า สลายสลายหมดเลยข้อหกล่ะครับ
แทนที่ เอ้ยเผาไหม้
ไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ที่ไหนเล่า
แทนที่
ไม่ใช่ครับ
สลายตัว
อันนึงเบสอันนึง กรดสะเทินครับได้เกลือบวกน้ำแต่มันเกิดแก๊สมาเป็นกรณีพิเศษนะครับ เพราะกรดบวกสารประกอบคาร์บอเนตจะต้องได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมหกเป็นสะเทิน
เจ็ดสับที่
นะเจ็ดนี่เป็น เรียกว่าสลับที่หรือแทนที่ครับ
แทน
แทนที่ถ้าเกิดแทนตำแหน่งเดียวเรียกแทนที่ถ้าสลับกันก็คือสลับที่เพราะว่าเพราะว่าอลูมิเนียมไปแทนต้องพูดว่าใครไปแทนใครครับอลูมิเนียมไปแทนที่
จริง
ซิงค์ถูกไหมครับแล้วซิงค์โดนเตะออกมา เอ่อข้อแปดนะครับ
อืมสลับ
สลับที่นะเพราะว่ามันสลับคู่กันข้อเก้าข้อเก้าเป็นสมการเฉพาะนะเราจะไม่เรียกว่าเป็น ว่าเป็นสมการอะไรเลยมันเป็นเฉพาะดูเหมือนจะเป็นแทนที่นะคือเอาไฮโดรเจนมาอยู่กับคาร์บอนแล้วเอาแคลเซียมมาอยู่ออกซิเจน จริงๆมันดูเหมือนจะเป็นสลับที่แต่ไม่ใช่สลับที่เป็นสมการเฉพาะของมัน คือสมการเฉพาะที่พี่พูดก็หมายถึงยกตัวอย่างเช่น สังเคราะห์แสงเนี้ย นะ มัน มันก็ต้องจำเอานะนะครับแคลเซียมคาร์ไบด์เจอน้ำเนี่ยใช้ใช้เกิด ใช้ผลิตก๊าซอะเซทิลีนในในตะเกียงแก๊สสมัยโบราณนะครับที่เขาใส่ใส่น้ำไปแล้วจุดไฟ ข้อสิบเป็นสมการอะไรครับ
สับในแทนที่
แทนที่ถูกต้องครับอ่าอีกสิบข้อหลังครับ ตั้งแต่ข้อสิบเอ็ดมาข้อสิบเอ็ดเป็นสมการ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นการ ดูไม่เข้าหลักไหนเลยสักหลักหนึ่งใช่ไหม อันนี้ครับเป็นสมการเฉพาะอีกแบบหนึ่งครับซึ่งเรียกว่าการถลุงเหล็ก สมการถลุงเหล็กคือเอาคาร์บอนมอนอกไซด์มาจับออกซิเจนออกจาก อะตอมของเหล็กนะครับ เรียกสมการการถลุงเหล็กนะ ข้อสิบสองเป็นการ
สับที่
นะแทนที่นะครับข้อสิบสาม
แทน สับที่
สลับที่ครับข้อสิบสี่ สิบสี่ สิบห้าเหมือนกันคือ
อ๋อ
เผาไหม้ข้อสิบห้า
เอ้ยแทนที่
เหมือนจะแทนแต่มันคือการ สะเทินครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเบสใช่ไหม แล้วมาเจอกรดคาร์บอนไดออกไซด์เห็นไหมครับอืม ข้อสิบเจ็ดครับ
เอ่อ แตกตัว
สลายตัวถูกไหมครับ
สลาย
ข้อสิบแปด สิบแปดก็
สลาย
สลายตัวแต่สังเกตสิบเจ็ดกับสิบแปดทำไมมัน มันเอาสิบ สิบเจ็ดเนี่ยมาเขียนต่อเป็นสิบแปดถูกไหมครับ ก็คือสิบเจ็ดเกิดที่อุณหภูมิต่ำกว่าแล้วสิบแปดเกิดที่อุณหภูมิสูงกว่ายิ่งเผาก็ยิ่งเกิดต่อไปได้ข้อสิบเก้าครับ สิบเก้าก็เอาเบอร์สิบแปดมาละลายน้ำก็ได้โซเดียมไฮดรอกไซด์นะสิบเก้าเป็น
พวกนั้น
เป็นการ เออมัน
ฝนตก
เออ ก็เป็นการละลายน้ำเฉยๆนะไม่มีอะไรสมการการละลายครับนะมันอาจจะไม่อยู่ในหกแบบอย่าคิดว่าต้องอยู่ในหกแบบทุกข้อนะมันมีสมการเฉพาะอีกข้อยี่สิบเป็นการ สลับที่แล้วก็ตกตะกอนถูกไหมครับสังเกตว่าส่วนใหญ่การสลับที่มักจะต้องมี มักจะมีตะกอนมาให้เรานะทีนี้หน้าต่อไปเราต้องเขียนผลิตภัณฑ์เองโดยอาศัยหลักการจากเบื้องเบื้องต้นจากหน้านี้อันไหนที่เป็นตะกอนหรืออันไหนเป็นแก๊สเธอช่วยวงเล็บด้วยนะ aqueous แก๊สตะกอนอะไรอย่างเงี้ย solid liquid gas ลองดูนะครับ อ่ะมีอยู่สิบห้าข้อเรามาก็ทำ แปดข้อแรกก่อนครับ อาศัยหลักการนะ เดี๋ยวพี่เฉลยให้